ดูครับเจ้าเหมียวสายโหดครับ นี่ครับ โอ้มันดิ้นครับ ดูหางสายครับ เหมียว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 มานี่เหมียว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  โอ้โหมันกระโดดใส่อย่างเดียวครับ เหลียวมาดูหน่อยมันกระโดดใส่มั่วเลย กระโดดกัดอย่างเดียวครับ ศึกโหดครับศึกโหดครับตบครับตบโอ้โห ระวังระวังเหมียวระวังเหมียวระวังเหมียวระวัง ศึกโหดครับนี่ครับ นี่ครับมาช่วยกัน2-1ครับ นี่มาครับนี่ครับ หางกระดิกครับเหมียวระวังเหมียวระวัง ตบ แย่แย่ตบซ้ายเข้าไปโอ้โหสุดยอดครับนี่ ตบขวาตบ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 เย็บเย็บ เย็บอีกครั้งโอ้โห เป็นไง ยอดครับ เย็บอย่างเดียวครับ ตบเย็บ เย็บฮุกซ้าย ฮุกขวาฮุกขวา นี่ครับโอ้โห ฮุกซ้ายเข้าไป ฮุกขวาอีกแล้วครั้ง นี่ครับ ฮุกซ้าย ดึงมาดึงมากระชากมากระชากมา ฮุกขวาเย็บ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 เข้าไปฮุกซ้ายโอ้ เย็บเย็บซ้าย โอ้โห